สวัสดีครับ ก็มาชมรีวิวของ Sony Xperia XA1 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟน Mid Range นะครับ โมเดลล่าสุดจาก Sony ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับ ในราคาที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่มีจุดขายค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะหน้าจอเป็นแบบ Edge to Edge Display นะครับ จะเห็นว่าการแสดงผลเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะไร้ขอบเลยนะครับ เช่นเดียวกับ Xperia เอ็กซ์ เอ ตัวแรกนะครับ แล้วก็อย่าง มีรุ่นที่เปรียบเทียบนะครับ อย่าง Nubia แซด สิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของสเปคนะครับ เป็นชิปประมวลผล Octa-core นะครับ เป็น Helio พี ยี่สิบ นะครับ บวก แรม สาม กิกนะครับ รอม สามสิบสอง รันบน Android เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ ด้านหลังความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็ เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับ ก็นำเรียกว่าของนำของอ่าอย่าง Xperia แซด ห้า อะไรมาใส่เลยนะครับ ก็จะ ค่า f สามจุดสองจุดศูนย์ นะครับ มีระบบ Hybrid Auto Focus นะครับ แล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอความละเอียดที่ Full เอช ดี แล้วก็มี เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ for mobile นะครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับ จะเห็นว่ารุ่นนี้ก็มี รูปแบบนะครับ เป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะของ Sony นะครับ หลายคนก็อาจจะเบื่อนะครับ เพราะว่า เห็นมาหลายรุ่นแล้วนะครับ เป็นแบบทรงๆ แท่งๆ เหลี่ยมๆ นี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรที่แปลกแหวกแนวไปจากรุ่นก่อนหน้ามากนักนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีปุ่มนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่ม power นะครับ เป็นคล้ายๆก้านเม็ดมะยมอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวปุ่มชัตเตอร์นะครับ ปุ่มกดชัตเตอร์ก็ยังคงมีให้นะครับ ในขณะที่ สมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นๆเนี่ยไม่เห็นแล้วนะครับ ที่จะใส่ปุ่มแบบนี้มานะครับ ส่วนอีกด้านจะเป็นถาดใส่ซิมนะครับ ตัวนี้เป็น True Hybrid SIM นะครับก็คือเป็นสองซิมแบบ ของแท้เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นถาดไฮบริดที่ ช่องหนึ่งเนี่ยใส่ซิมหนึ่งอีกช่องหนึ่งเนี่ยเลือกใส่เอาระหว่างซิมสองกับ micro เอส ดี ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เป็นแบบ ถาดแยกของใครของมันเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าการใช้สองซิมของคุณเนี่ยจะ มีข้อบกพร่องอะไรนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย ขณะฝั่งนี้ก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็มีลำโพงนะครับหลักของตัวเครื่อง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะรองรับระบบ Quick Charge ด้วยนะครับ ผ่านตัว Wall Charge ที่แถมมากันในกล่องนะครับ สำหรับด้านหลังของรุ่นนี้ก็นะครับเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ โดย บอดี้ทั้งเครื่องนี้จะเป็นโพลีคาร์บอเนตทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่โลหะ มันก็มีข้อดีตรงที่น้ำหนักมันเบามากนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนบอดี้ได้โดยมีค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นฝาหลังแบบโล่งๆนะครับ มีโลโก้ Xperia แล้วก็มีจุดสำหรับใช้งาน เอ็ม เอฟ ซี เอ็น เอฟ ซี นะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ ความละเอียด ยี่สิบสาม ล้านนะครับ แล้วก็แฟลช แอล อี ดี นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างบางมากนะครับ แล้วก็เบาซะด้วย ซึ่งการจับถือเนี่ยก็สามารถทำมือเดียวได้สบายๆนะครับ ในการใช้งานปาด Facebook อะไรต่างๆนะครับ ใช้งานค่อนข้างสะดวกครับ แล้วก็สามารถพกพาได้ง่ายนะครับ โดยหน้าจอเนี่ยก็คิดว่า ขนาดเนี่ยน่าจะเพียงพอกับการใช้งานแอปทั่วไปนะครับ รวมถึงโซเชียลการถ่ายภาพต่างๆนะครับ แม้ว่าความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ เอช ดี จริงๆมันก็พอแหละนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของซอฟต์แวร์ต่อ ครับด้านซอฟต์แวร์ของ Sony Xperia XA1 นะครับ ก็มาพร้อมกับระบบ Android เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ครอบด้วย Sony ยู ไอ นะครับ ซึ่งก็คุ้นเคยกันดีนะครับ มาหลายรุ่นละนะครับ ซึ่งภาพรวมการใช้งาน ยู ไอ เนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างจาก Android Stock มากนักนะครับ ก็ หลายส่วนก็ยังคงใช้เป็นแบบ Pure Android นะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดพวก New Feed ต่างๆ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับว่า มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ สไลด์มาด้านข้างก็จะเป็นหน้าของ Google นะครับ ก็มีพวกแอป Drawer เหมือนเดิมนะครับ แสดงผลแบบ สี่คูณห้า มากด Setting ก็จะเป็นเมนูตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็ อย่างที่คุ้นเคยกันดีนะครับ มีโหมด Dual SIM ด้วยนะครับ สามารถ เปิดได้นะครับ อันนี้ก็สามารถตั้งค่าเป็นพวก forward ได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ในการตั้งค่าก็จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีตัว Android Beam นะครับ เอ็น เอฟ ซี เอาไว้เชื่อมต่อพวกอุปกรณ์นะครับ หรือใช้งาน ร่วมกับ ระบบ pairing ต่างๆนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีธีมนะครับ ตัวธีมเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากที่มีมาในเครื่องก็จะมีให้โหลดเพิ่มนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งฟรีนะครับ แล้วก็แบบเสียตังค์นะครับ ซึ่งรายลิขสิทธิ์ของ Sony เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ พวก ตัวละครหรือหนังต่างๆนะครับ นี่เดี๋ยวมีค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มี Sony Store นะครับ ที่เป็นพวกเกมนะครับ แอปต่างๆก็สามารถเข้ามาโหลดได้นะครับ ก็มี Wallpaper อันนี้ปกติ การตั้งค่า notification ก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะครับ กรณีที่เราไม่อยากให้มันแสดงผลหรืออยากให้มัน อยากปิดไปก็สามารถปิดได้นะครับ มาตั้งค่าตรงนี้นะครับขณะที่ตั้งค่าในส่วนของ Display นะครับ ก็จะมี Smart Backlight นะครับ ที่เหมือนเอาไว้ ดิมหน้าจอนะครับ ในกรณีที่อยู่ในที่มืดนะครับ แล้วก็มีตัว Image Enhancement นะครับ ตัวนี้ เวลาเราดูวิดีโอหรือรูปภาพเนี่ย ก็มันจะทำการปรับนะครับ คุณภาพให้นะครับ ในเรื่องของความคมชัดแล้วก็สีสันต่างๆนะครับ เช่นเดียวกับ White Balance นะครับ ก็ มีให้ปรับเหมือนกันนะกรณีที่อยากได้หน้าจอสีตุ่นๆนะครับ หรือสีอื่นๆ หรือโทนสีอื่นก็สามารถเข้ามาปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่อง storage นะครับพวก memory ต่างๆ ก็จะมีเมนูแยกนะครับ มี Smart Cleaner นะครับ ก็เป็นการเข้ามา ลบไฟล์ขยะต่างๆอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ให้รอมมาที่ สามสิบสอง กิกนะครับ สามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หรือ สองร้อยห้า จริง สองร้อย กิกก็มีนะ แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตอนนี้ก็หาซื้อง่ายกว่านะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นจุดขาย จริงๆไม่ใช่จุดขายนะครับ มันจุดอ่อนด้วยซ้ำเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยแบตเตอรี่แค่ สองพันสามร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้นเองนะครับ แต่มีตัวช่วยนะครับก็คือเป็น Stamina Mode นะครับ ก็สามารถ boost นะครับตัวแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้นานขึ้นนะครับ มันก็จะไปลดประสิทธิภาพบางอย่างลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าต้องการ performance เป็นหลักก็ต้องปิดตัวนี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมี Ultra Stamina Mode นะครับ ก็เป็นการปิดเกือบทุกอย่างเลย เปิดแค่บางฟังก์ชันให้ใช้งานเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับไว้เวลา standby นานๆนะครับไม่อยากปิดเครื่องเราก็สามารถเปิดโหมดนี้ทิ้งไว้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับของ Sony นะครับเป็น Assist นะครับ มันก็เป็นเป็นคล้ายๆ tutorial หรือเป็นข้อแนะนำให้ผู้ใช้เนี่ยติดทำตามนะครับ ด้าน โอ เอส เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ก็มาพร้อมกับ Android เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งในอนาคตจะอัพขึ้นไปอีกหรือไม่ก็ต้องรอติดตามนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย Sony ก็ไม่ค่อยจะลอยแพเท่าไหร่นะครับ ในรุ่นกลางๆขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะได้อัพนะครับ ส่วนแอปต่างๆที่มากับตัวเครื่องก็มีค่อนข้างจะมาตรฐานเลยนะครับ ทั้งโปรแกรม Walkman นะครับ ซึ่งโปรแกรม Walkman ก็จะมีจุดเด่นที่มันแสดงปกใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีระบบเสียงนะครับที่สามารถตั้งค่าได้นะครับ เมื่อเสียบหูฟังเนี่ยมันก็จะมีโหมด Audio ให้นะครับ มีให้ปรับทั้ง Equalizer นะครับ มี Clear Audio Plus นะครับ หรือถ้าใช้หูฟัง Sony ตามรุ่นในภาพนะครับ ก็มันจะทำการจูนให้อัตโนมัติเลยนะครับ ให้เหมาะกับตัวหูฟังนะครับ แน่นอนครับสามารถเปลี่ยนธีมได้ด้วยนะครับ ว่าต้องการธีมแนวไหนนะครับ ก็เป็นธีมแบบสว่างหรือธีมมืดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าสมมุติเราลงเพลงเราต้องการให้มันดาวน์โหลดตัว Artwork หรือ รายละเอียดต่างๆ ก็สามารถให้แอปเนี่ยจัดการได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลง แต่ ถ้าใช้สตรีมมิ่งนี่ไม่เกี่ยวนะครับ สตรีมมิ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัว Walkman อยู่แล้วนะครับ ในส่วนตัวอัลบั้มก็เป็นแบบ แสดงผลปกตินะครับ เป็นแบบ grid สามารถปรับ ขนาดได้นะครับ ตามความต้องการนะครับ ซึ่งความละเอียดก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็สามารถแชร์ผ่านโซเชียลนะครับ จดโน้ตเพิ่มเติมได้ครับ เป็น Editor ซึ่งตัวนี้ก็จะมีโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า Sketch นะครับ โปรแกรม Sketch ก็จะเป็นแอปที่ไว้แต่งภาพนะครับ ก็สามารถใส่เทคนะครับ เราสามารถใส่เทคได้นะครับ ใส่พวกสติกเกอร์นะครับ หรือใส่เป็นพวก ตัวนี้ครับเป็น brush ต่างๆนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ค่อนข้างจะ วาไรตี้ มากนะครับ แล้วก็สามารถเซฟเก็บไว้ได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกแอปที่เป็นแอปข่าวนะครับ ตัวนี้เป็นฟีดครับของ Sony นะครับ เป็น News Feed นะครับ ก็สามารถ นะครับเข้ามาอัปเดตข่าวสารต่างๆได้นะครับ ตัวนี้เป็นข่าวต่างประเทศนะครับ ส่วนข่าวไทยนี่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวต่างประเทศนะครับ ทั้ง Top Story นะครับ เป็น Entertainment Sport นะครับ Technology พวก Business ต่างๆนะครับ พวกแอปพื้นฐานก็มาครบนะ พวกเครื่องคิดเลข พวก เอฟ เอ็ม Radio นะครับ เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ นอกนั้นก็สามารถลงเพิ่มได้นะครับ จากบน Play Store อันนี้ก็จะมีพวก อ่า recommend เลยนะครับ หรือเป็น local นะครับ ซึ่งตัว recommend เนี่ยก็มันก็จะดึงเป็นมาดึงมาจากตัว Play Store นะครับ ให้เราสามารถคลิกลงได้ โอเค ก็ ครับ ก็มาดูในส่วนกล้องกันต่อนะครับ สำหรับกล้องของรุ่นนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับความละเอียดที่ ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งความละเอียดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากนะครับ บนสมาร์ทโฟน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใส่กันแค่ สิบหก นะครับ หรือ สิบสอง ล้านนะครับ ที่น่าสนใจคือเซ็นเซอร์นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ขนาด เทียบเท่ากับ Xperia แซด ห้า เลยนะครับ ก็เหมือนเอาตัวท็อปมาใส่นั่นแหละครับนะ ขณะที่ความละเอียดเนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับที่ ยี่สิบสาม ล้านนะครับ สูงต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง ล้านเนี่ย อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับ โหมดต่างๆก็อย่างที่คุ้นเคยกันดีนะครับ ก็จะมี manual นะครับ ที่สามารถปรับได้แค่ตัว shutter speed นะครับ อี วี ต่างๆนะครับ shutter speed เนี่ยสามารถลากได้นานสุดแค่วิเดียวนะครับ ก็ยังกักๆไว้อยู่นะครับ ขณะที่วิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดนะครับ เป็นที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ ขณะที่มีฟีเจอร์ต่างๆ อย่างพวก Object Tracking นะครับ มี Steady Shot นะครับ เป็นแบบกันสั่นนะครับ ซึ่งหลายคนก็น่าจะชื่นชอบในการถ่ายวิดีโอผ่านกล้อง Sony แล้วนะครับ การถ่ายภาพก็ถือว่าทำได้เร็วในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้ถ่ายภาพ ไว้หลายอย่างเลยนะครับ อันนี้นะครับนี่ต้องดูอันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น Night Shot นะครับ ลาก Shutter Speed ก็มีเครื่องมือให้ใช้นะครับ จะเห็นว่ามันเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่า ตัวมือถือรุ่นนี้เนี่ยก็ Sony จริงๆอาจจะถ่ายภาพกลางคืนได้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ ถ้ามีตัวช่วยเนี่ยยังมีขาตั้งกล้องมีลาก shutter speed ได้นี่ผมว่าเทพมากนะ เพราะเซ็นเซอร์เขาดีจริงนะครับ จะเห็นว่า เอฟ สอง นะครับ ตั้งไว้หนึ่งนะครับ นี่ถ่ายด้วย Sony จริงๆนะครับ ไม่ได้มั่วนิ่มนะครับ ใช้ความละเอียดตัวคุณภาพรูปถ่ายเนี่ยทำได้ดีจริงๆนะครับ ผมก็ถือว่าอึ้งอยู่พอสมควรเลยแหละนะครับ ผมลองถ่ายรูปนี้แล้วกัน นะครับ ถ่ายในที่แสงน้อยก็ยังเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ ถือว่าน่าพอใจเลยนะครับสำหรับกล้องบน Sony Xperia XA1 นะครับ แม้ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะทำราคาไว้ถูกมากนะครับ ไม่ถึงหมื่นนะครับ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่กล้องนี่โอ้โหผมว่าเกินราคานะ นะครับ แต่ตัวแอปอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะยังต้องปรับปรุงนะครับ ผมก็เห็นเขาใช้มาหลายรุ่นแล้วนะครับ ไม่เห็นปรับในในส่วนของ ยู ไอ นะครับ ก็ต้องรอกันต่อไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Sony Xperia XA1 นะครับ ผมก็ไม่ได้รีวิวละเอียดมากนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมต่างๆเนี่ย โดยภาพรวมก็สามารถเล่น พวกเกมที่ได้รับความนิยมในตอนนี้นะครับ อย่าง อาร์ โอ วี นะครับ หรือ Lineage ทู นะครับ Revolution ที่กำลังจะเปิดในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ในสเปคเครื่องระดับนี้ แต่อาจจะต้องปรับค่อนข้างจะต่ำนิดนึงนะครับ ในเรื่องของกราฟิกนะครับ ไม่งั้นเพื่อความ smooth ในการเล่นนะครับ ถ้าปรับสุดมันก็กระตุกนะครับ สำหรับ Sony Xperia XA1 นะครับ ก็เหมาะกับผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ที่ต้องการสมาร์ทโฟนพกพาง่ายนะครับ หน้าจอขนาดพอดีพอดีนะครับ แสดงผลได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ขณะที่ได้กล้องเนี่ย เรื่องกล้องก็ทำได้ดีมากนะครับ ในระดับราคานี้นะครับ ในเรื่องคุณภาพรูปถ่ายนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ ก็คิดว่าน่าจะโอเคแหละนะครับ สามารถลงแอปพลิเคชันเสริมได้นะครับ ฟังเพลงดูหนังนะครับต่างๆ ซึ่งราคาก็อย่างที่กล่าวไปหลายรอบนะครับ ก็คือ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ รวมถึงในงาน Mobile Expo ก็น่าจะมี โปรโมชั่นต่างๆ ให้ติดตามกันนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ